อย่างเช่นอันนี้จะเห็นว่าเอ่อเปิดออกมาเนี่ยมี กำแพงสองอันคือเป็นห้าเนาะแล้วก็มีเจ็ดมีเก้าด้วยแล้วก็แต่เขาเลือกคำว่าอิสระกับเรื่องของ เอ่อ พื้นที่ที่เขารู้สึกว่าเป็นส่วนตัวเนาะ เอ่อแต่ว่าส่วนตัวในที่นี้คือเป็นลักษณะที่ เอ่อเขาจะได้มองเห็นสิ่งต่างๆนะครับ นะเอ่อซึมซับกับสิ่งต่างๆนะครับเป็นเหมือนเป็นธรรมชาติเนาะ มันไม่ใช่พื้นที่ที่อยู่กับตัวเองมันเป็นแบบอยู่กับธรรมชาตินะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเอ่อ ถ้าเป็นเดี๋ยวพอดีมันขึ้นเป็นลักห้าแต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคนที่มักจะเลือกอิสระก็คือมักจะเป็นหลักเจ็ดเนาะ ห้าไม่ค่อยเลือกคำว่าอิสระ ฮะ เอ่อ แต่ว่าแต่ว่าคนนี้ก็มีมีมันก็มีได้สองแบบคืออันนี้ต้องถามจากตัวเขาเนาะว่าเขาเนี่ยเป็นลักห้าที่เริ่ม เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเริ่มเปิดตัวเองไปสู่ สิ่งแปลกๆใหม่ๆหรือเปล่าเนาะ หรือว่าเป็นลักเจ็ดอยู่เดิมแต่เริ่มมาเป็นลักห้าคือเริ่มโฟกัสกับสิ่งต่างๆได้มากขึ้น นะซึ่งพอถามไปก็กลายเป็นว่าจะเป็นเป็น กลุ่มที่เป็นลักเจ็ดเนาะยังรักอิสระอยู่ยังต้องการสัมผัสธรรมชาติต่างๆแต่ว่า เอ่อยังต้องการสัมผัสสิ่งที่รู้สึกว่าเอ่อเป็นเรื่องที่ เอ่อเรียกว่านะ แปลกเขาเรียกว่าเปิดเปิดโลกกว้างให้กับเขาอะแต่ว่าเขาก็ รู้สึกว่ามีสามารถจะมั่นคงในตัวเองได้บ้างบางส่วนคือ แต่เห็นว่าถ้าเป็นเอ่อเจ็ดเนี่ยเวลาเติบโตจะวิ่งไปห้าใช่ไหมครับ ก็คือเขาสามารถจะ เอ่ออยู่กับตัวเองได้สามารถจะ เอ่อทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จมากขึ้นนะครับทำสิ่งต่างๆจริงจังมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ย นะครับอันนี้ก็เหมือนกับเป็นไพ่ที่มีความเติบโตของหลักเจ็ดนะครับอันนี้อันนี้เขาเลือกเองเนาะว่าเขาคิดว่าเขาเป็นแบบไหนถ้าเราดูจากตัว ตัวการ์ดที่ออกมานะครับ อันนี้ก็นะครับอันนี้ก็มี เอ่อลักษณะของไพ่ที่น่าสนใจเนาะคือมีอิสระแล้วก็เป็น มีความเป็นเด็กอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ แต่ว่า มีออกเป็นห้าเป็นหนึ่ง แล้วก็มีสองนะครับ ทีนี้ที่ที่น่าสนใจคือออกหนึ่งสองใบแต่ว่า มีเลือกอิสระกับรูปเด็กเนาะซึ่งตรงเนี้ย จริงๆเอ่อ ลักษณะแบบนี้ นะครับก็ อ่าคล้ายๆกับว่าจริงๆพื้นฐานของเขาอาจจะเป็นคนรักอิสระแล้วก็มีความเป็นเด็กอยู่แต่ว่ามีหนึ่งขึ้นมาอาจจะเป็นช่วงนี้คือถ้าเจ็ดกับหนึ่งเนี่ยเจ็ดมีลูกศรเป็นหนึ่งได้ในช่วงสเตรสเนาะ ช่วงที่เขา เอ่อกำลังอยู่ในภาวะ ที่ต้อง เข้มงวดจริงจังเช่น อาจจะอยู่ในงานที่ไม่ค่อยเป็นอิสระเนาะหรือว่าอยู่ใน ภาวะที่ไม่ค่อยเป็นตัวเอง จะถูกบีบบังคับให้กลายเป็นหนึ่งเยอะคือมันต้องทำ สิ่งต่างๆด้วยความเคร่งครัดเข้มงวด แล้วมันจะออกมาเป็นสุดโต่งนิดนึงคือมันจะออกมาเป็นควบคุมกำกับตัวเองแล้วไปกำกับคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะออกมาเป็นพลังงานที่เครียดๆนิดนึง นะครับก็เลยให้เขาเลือกดูว่าตรงนี้จริงๆเขาเขาเป็นหนึ่งหรือเขาเป็นเจ็ด เนาะ อ่าเพราะว่าคนที่มักจะเลือกอิสระกับภาพเด็กมักจะเป็นเจ็ด ก็เลยเดาว่าเอ๊ะเขาอยู่เขาอาจจะมีความเป็นเจ็ดอยู่ตรงไหนหรือเปล่า ก็บอกว่าเขาก็เลือกเขาก็อ่านแล้วเขาคิดว่าเป็นเจ็ดมากกว่าแล้วเป็นเจ็ดที่อยู่ในภาวะสเตรสที่ กำลังมีเรื่องของ การที่เอ่อมีมีมีอิทธิพลของความเป็นหนึ่งเข้ามาในตัวเอง อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือให้เขาเลือกเองเนาะคือเราก็ให้อ่านหนึ่งกับเจ็ดว่าเขาเหมือนอันไหนมากกว่ากันแล้วเขาก็ พอจะเลือกได้แต่เราก็ค่อยเข้าสังเกตว่าเอ๊ะ เอ่อหนึ่งมักจะไม่ค่อยเลือกอิสระกับภาพเด็กนะอะไรเงี้ย ถ้าเขาเป็นหนึ่งจริงๆถ้าเขามีความเป็นหนึ่งจริงมักจะไม่ได้เลือกสองภาพนี้ นะครับ เพราะว่าเลือกภาพเนี่ยเราจะไม่ให้ภาพและคำนี้เราจะไม่ให้เลือก สิ่งที่เขาอยากเป็นนะครับต้องเลือกสิ่งที่เขาเป็น แต่ถ้าเขาเลือกสิ่งเขาอยากเป็นเราอาจจะถามกลับไปว่าเออตอนนี้แล้วตอนนี้เขามีไหมเขามีอะไรอยู่กับตัวเอง ทำไมเขาถึงอยากเป็นอันนี้อะไรประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็ก็กลายเป็นว่าสรุปแล้วเขาเขาเป็นลักษณ์เจ็ดนะครับที่อาจจะอยู่ในภาวะสเตรส อ่าที่อาจจะมีความเป็นหนึ่งเยอะ ส่วนอันนี้ที่กำหนดมานี้จริงๆบางทีเนื่องจาก การตีความหน้าการ์ดเนาะมันอาจจะมีทั้งจริงๆถ้าเจ็ดกับห้านี่ก็ relate กันอยู่เนาะเป็นเรื่องของการเติบโตของเจ็ด แต่ถ้าสองนี่อาจจะไม่ relate แต่จะเกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงบางอย่างที่อาจจะคล้ายกันนะครับซึ่งอันนี้ก็ เราก็จะคล้ายๆกับว่าบางอันมันอาจจะไม่ได้สอดคล้องกันไปทั้งหมดนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นอีกการ์ดหนึ่งที่ คนเลือกก็ ไม่ตรงกันเลยเนาะสี่ใบไม่ตรงกันเลยนะครับ นะเอ่อแล้วก็ก็ เอ่อให้เขาแต่เขาเราก็ให้เขาสังเกตว่า แต่เขาเขาเลือกว่าตัวเองรู้สึกจะเป็นสี่หรือเปล่านะสี่หรือเก้า คือเขาใช้คำว่าลึกซึ้งเนาะเลยเลยเอ๊ะ คำว่าสี่เอ่อคือคือ อ่าลักษณ์ที่มักจะเลือกลึกซึ้งมักจะเป็นสี่นะครับแต่ว่าปรากฏว่าเลือกเป็นผู้นำด้วยนะครับคือ เอ่อเขาเลือกภาพนี้เพราะเขารู้สึกเป็นผู้นำพูดชัดเจนมากว่าเขาเป็นผู้นำ อ่ะ แล้วก็มีมีแปดกับสี่ขึ้นด้วยแล้วก็ให้อ่านสี่กับแปด นะครับแต่ว่าดูแล้วเขาอ่าเขาก็เลยอ่านเขาคิดว่าเขาเป็นแปดมากกว่า คือหมายว่าเออเขารู้สึกว่า เขาเป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมามากกว่าส่วนคำว่าลึกซึ้งในที่นี้เขาอาจจะรู้สึกเขามองตัวเองเกี่ยวกับภาวะของการเติบโตของแปดเนาะเวลาแต่เติบโตอาจจะมี เอ่อสองสองวิ่งเข้ามาหมายถึงว่าเขาอาจจะมีความรู้สึก ลึกซึ้งในความรู้สึกมากขึ้นทั้งความรู้สึกของตัวเองความรู้สึกของคนอื่นเนาะมองสิ่งต่างๆอย่างลึกซึ้งมากขึ้นไม่ใช่แค่ในเรื่องของการตัดสินใจตรงไปตรงมาแต่ว่าอาจจะให้ความเข้าใจกับสิ่งรอบข้างมากขึ้นอะไรเงี้ยเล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 ือกคำว่าลึกซึ้ง อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาให้เหตุผลเนาะนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าภาพมันก็อาจจะช่วยชี้นำเหมือนกันว่าเขาน่าจะเป็นลักษณ์ไหนถ้าสี่มักจะไม่เลือกความเป็นผู้นำนะเพราะว่าสี่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นนะครับเนาะ ก็เลยทำให้เราเป็นข้อสังเกตว่าเขาอาจจะเป็นแปดหรือเปล่านะครับ แล้วแปดก็เชื่อมโยงกับห้าแล้วมีถ้าเขาบางทีเขามีปีกเก้าเขาอาจจะมีความ ลึกซึ้งมากกว่าแปดปกติก็ได้เนาะถ้ามีปีกเก้าคือจะ อาจจะพยายามเข้าใจความรู้สึกคนอื่นมากกว่าแปดปกตินะครับ